นี่นะครับผมโรงแรมที่เราพักนะครับ อุ้ยนี่อยู่นี่ เข้ามาแล้ว
我先去看看他，你也去。来，你在这等一下。
好，我不可以上去吗？
不可以。
วันนี้เราก็มาพักโรงแรมที่นี่ในคืนแรกนะครับ ชื่อโรงแรมว่า วิว่าโฮเทลนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยครับ
那你们两个去吧，我我在这里，好吗？
可以。
ก่อนอื่นนะครับ ในโรงแรมก็จะมีตู้สำหรับเก็บรองเท้านะครับ เราก็สามารถเอารองเท้าใส่ไปในตู้ และจะต้องใช้รองเท้าของโรงแรมในการเดินเข้าไปในห้องครับ ตอนแรกเราก็เดินเข้าไปดูในห้องนะครับว่าโรงแรมเป็นอย่างไรบ้างครับ
这里哦，
ไม่ใช่เขาไปทางนู้น
เขาไปทางไหนอ่ะ
แล้วเราก็ได้เดินตามหาเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อเปิดประตูห้องเข้าไปชมโรงแรมครับสำหรับราคาห้องนะครับในโรงแรมวิว่าโฮเทลนะครับก็จะตกคืนละ สามพัน ซอม ภายในห้องนะครับก็จะมีเตียง สอง เตียงนะครับ จะบอกว่าเตียงเล็กมากนะครับ แต่ก็เตียงนุ่มมากๆนะครับ ผมนอนหลับสบายมาก มีห้องน้ำภายในตัวมีทีวีตู้เย็นและทุกอย่างครบเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับผมมาที่โรงแรมของประเทศคีร์กีซสถานจะต้องเอาปลั๊กเสียบไฟมาด้วยนะครับ เพราะว่าหัวเสียบนั้นคนละแบบกันครับ
Yeah, ได้
สำหรับคลิปต่อไปนะครับ อี พี สาม เราจะพาไปเดินเที่ยวเมืองบิชเคกแล้วก็พาไปเดินเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตกันครับ ติดตามด้วยนะครับ